มีใครลืมกระเป๋าสตางค์หรือเปล่า อยู่ตรงนี้
กระเป๋ายูเฮิร์บนะน่าจะเป็นกระเป๋ายูทูบเบอร์
อืม
เออ ลูกชิ้นทอดจะต้องเต้ยทอดหามังแรงหมดแล้วครับแถวยาวยาวหอดทีละบัดนี้
กระเป๋าสตางค์ใคร
ครับ อ่า
น่าจะเป็นกระเป๋า
ก็จะมีลูกชิ้นไก่ย่างจากผู้ใหญ่ใจดี
น่าจะเป็นกระเป๋ายูทูบ
ว่า
คุณจอยเชียงใหม่นะครับ แล้วก็
สวัสดีค่ะ กระเป๋าสตางค์ใครกระเป๋าสตางค์ใคร
มีอะไรอีกพี่
กระเป๋าใคร
อ่าเป็นน้ำดื่มน้ำโค้กน้ำเย็นๆนะครับ
กระเป๋าใครกระเป๋าใคร
พี่เริ่มตั้งกี่โมง
อ๋อของแม่ออฟ
อ๋อพี่เอามายัง
รู้แล้วแม่ดาของแม่ออฟ
อยู่ในร้านพี่
นะรู้แล้วว่าเป็นของแม่ออฟนะคะตัวนี้
บริการเลยนี่นี่ยูทูบ เราลุงลงลุงวางเนี่ยมีมือฉมังทั้งนั้นเลยชงน้ำ
ต้องเป็นพ่อเปากับแม่ออฟเท่านั้นนะมาเอาถึงจะถูก อ่าโอเค
เออไป ช่วยกันครับกล้องวางก่อนดีครับครับแล้วก็วางดีครับเออ เออแล้วอ้าวเอายังไม่รู้ว่าทำหน้าที่อะไรลุงวางไม่ธรรมดายกไปด้วยเดี๋ยวมันจะหายไป เออ นะครับ
เอาบ่รองเท้าค่อยอยู่ทางนี้
โต๊ะนะครับเราเก็บไว้ตรงเต็นท์ฝั่งโน้นนะครับขอบคุณคุณแม่อัมพรนะครับ แซ่ทึงนะครับแซ่ทึงนะครับ
สวัสดีค่ะ เออบ่เป็นหยังบ่เป็นบ่เป็นหยัง
แซ่ทึงนะครับท่านมีความเมตตานะครับ
อืมอืมค่ะค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆแม่ดา
นำเต็นท์ มาให้เราหนึ่งผืนนะเพื่อเก็บเก้าอี้โต๊ะนะครับที่คุณแม่ นะครับ ได้มอบให้กับลานองค์พระปู่นะครับเก้าอี้หนึ่งร้อยตัวโต๊ะยี่สิบตัว นะครับแล้วก็เต็นท์นะครับ
โอ้นี่ไง
ครับ
เครื่องเสียงอยู่ตรงนี้นะ
อ่า ใช่ โอเคแล้วใครจะเปิดเพลงนะ อ่าพ่อเปามาเปิดเพลงนะพ่อเปา พ่อเปาเลยพ่อเปา ใครที่เป็นชื่อพ่อเปาน่ะ นะ เวลาเขาเอ้ยน่ะงวกมาทางนี้เนี่ยเด้อมาคุมเครื่องเสียงให้แน่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านเดินทางมา ขอพรใช่ไหมย่าอาชิหรือว่ามาแก้บน อะ ขอพรนะครับท่านเดินทางมาด้วยตัวเองนะครับท่านกำลังจุดธูปนะครับ บอกกล่าวนะครับองค์พระปู่ปริจิตรนคราชนะครับคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ ก็เดี๋ยวให้พ่อเปานะครับดูเรื่องอ่า เพลงได้ครับ
อือหือตามสนามก็ไปนะคะ เป็นพี่น้องเราไปกิน ของทานเนาะ ตามโรงทาน ยูโรธิดาเศรษฐีนะ ก็มีอาหารการกินของผู้ใจดีนะ ห้องน้ำทางโน้นเนาะ กำลังเดินทางกลับกุดเรือคำนะคะ ชุดสีขาวนี้ เสื้อขาวนี่กุดเรือคำเนาะ สีเหลืองนี่เป็นของบ้านม่วงนะ บ้านม่วงกลุ่มสวมาร่วมเนาะ พอดีแม่เพียรยังเฝ้ากล้องให้แม่หน่อยพากินพาเที่ยวอยู่นะ ก็เลยยังไม่ได้ลงไปนะ
แอดมินแอดมินสระน้ำมาหรือยังเนาะ สระน้ำมาเติมน้ำเลยมายัง อ่ะถ้าเติมน้ำเสร็จแล้วก็เริ่มงานเลยมันอยู่ไหนล่ะมองไปไม่เห็นสระ เออ ให้ไวให้ไว
งานจับฉลากเริ่มแล้วบอกป้า
เติมน้ำได้แล้วสระมาโว้ยสระ
อ้าวป้าข่อยอยู่ใส่ก็ได้ยินแต่เสียงบัดนี้
ย่อกำลังสิผุดไปพูดเล็กไฟหมดละ
อ่ะ บริเวณนะครับที่ตั้งบายสีนะครับ
เฝ้า
มี
เออสระ
เฝ้า
นางรำ
มาไม่
เยอะ
กี่ท่านยาชิ
ใส่น้ำ
<laughs> แม่เพียรเฝ้าเยอะ
อ๋อสามท่านเอออ่ะ
โอเค ยืนเฝ้ากล้องให้แม่หน่อยอยู่ <laughs> เดี๋ยวแม่หน่อยจะว่าไปไหนเนาะคนเหลือแต่กล้อง
วันนี้ก็ ละไม้คล้ายคลึงกับการแจกนะคะแต่ว่าเราอยากให้มีกิจกรรมร่วมสนุกกันก็เลยจับบอลนะคะก็
<laughs>
ก็ดวงไผ่ดวงมั่นนะพี่น้องเด้อก็
เข้าแถวยาวเหยียดเนาะ
อ่าสวัสดีค่ะเราร่วมสนุกได้
นู่นแม่พีมาแล้วแม่พี
จนถึงพรุ่งพรุ่งนี้เลยนะสิบ
สวัสดีค่ะ
สิบสี่สิบห้าสิบหกเลยเนาะกิจกรรมจนกว่าของเราจะหมดนะคะทุกคน
แต่ก็จะของเป็นหลายนะจนกว่าของจะหมดรู้สันว่า ของสิบอย่าง
โจ้
ไม่ไม่บังค่ะแม่
หนึ่ง
พญพล
ไม่บัง <laughs>
เจ้าคอยไปอยากว่าแห้งกับเจ้าเจ้ามื่นตาเลยว่ะ
โอ้เพิ่นจะรำสามคนนี้ นี่ชุดเหลืองนี่ค่ะเด้เพิ่นจะรำ
ของรางวัลมีสิบอันนะจนกว่าของจะหมดเพิ่นว่า
มีแม่ออฟมีน้องเบนมีแม่อาญาอาชิ
ย่อว่าไปได้ ถือข้าวถือสอดเนาะ
ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน
ลุงพันธุ์เอาลำโพงเล็กมาให้นะตรงตรงจับจับลูกบอลอะลำโพงเล็กด้วยนะ หิวน้ำแล้วตอนเนี้ย
ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปา นี่ ประทับดง จำปา นี้ โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สกลเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะไว้ไว้น้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้ามั่งหุ่มตุ้มกันน้องที่สิบแปดมีย่อนี่หกหานั่นพอสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นผิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาทอนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับน้ำดื่มอยู่ฝั่งโน้นนะครับตรงรถ พ่อนิ่มนะครับด้านตึกสีฟ้านะครับน้ำดื่มนะครับ